แนวคิดของเมทริกซ์ในทางคณิตศาสตร์ เริ่มต้นในศตวรรษที่ 19 คริสตศักราช 1850 นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อเจมส์ โจเซฟ ซิลเวสเตอร์ เป็นผู้ใช้คำว่าเมทริกซ์ครั้งแรกในบริบททางคณิตศาสตร์ เขาหมายถึงตารางของตัวเลขที่ใช้เป็นแม่แบบสำหรับสร้างตัวดำเนินการเชิงเส้น คริสตศักราช 1858 เพื่อนของซิลเวสเตอร์คืออาร์เธอร์ แคลลีย์ พัฒนาทฤษฎีเมทริกซ์อย่างจริงจัง เขาเป็นคนแรกที่นิยามการคูณเมทริกซ์และศึกษาสมบัติทางพีชคณิตของมัน นับเป็นจุดกำเนิดพีชคณิตเชิงเมทริกซ์ ในคณิตศาสตร์ เมทริกซ์คือตารางสี่เหลี่ยมที่แต่ละช่องบรรจุจำนวนหรือโครงสร้างทางคณิตที่สามารถนำมาบวกและคูณกับตัวเลขได้ เราสามารถใช้เมทริกซ์แทนระบบสมการเชิงเส้น การแปลงเชิงเส้น และใช้เก็บข้อมูลที่ขึ้นกับตัวแปรต้นสองตัว เราสามารถบวก คูณ และแยกเมทริกซ์ออกเป็นผลคูณของเมทริกซ์ได้หลายรูปแบบ เมทริกซ์เป็นแนวความคิดที่มีความสำคัญยิ่งของพีชคณิตเชิงเส้น โดยทฤษฎีเมทริกซ์เป็นสาขาหนึ่งของพีชคณิตเชิงเส้นที่เน้นการศึกษาเมทริกซ์ มีการประยุกต์ใช้เมทริกซ์ในหลากหลายสาขาของวิชาวิทยาศาสตร์ ในสาขาฟิสิกส์ มีการประยุกต์ใช้เมทริกซ์ในทุกๆ แขนงของฟิสิกส์ที่มีอยู่ เช่น กลศาสตร์ ทัศนศาสตร์ แม่เหล็กไฟฟ้า กลศาสตร์ควอนตัม หรือไฟฟ้ากระแสควอนตัม มีการใช้ทฤษฎีเมทริกซ์ในการศึกษาปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ ในสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มีการประยุกต์ใช้เมทริกซ์ในการทำคอมพิวเตอร์กราฟิก โดยใช้สร้างโมเดลสามมิติ เพื่อแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เป็นสองมิติ ในทางสถิติศาสตร์ มีการใช้เมทริกซ์เฟ้นสุ่มในการอธิบายถึงชุดเซตของความน่าจะเป็น อาทิ มีการประยุกต์ใช้ร่วมกับอัลกอริทึมแบบแพ็กแรงค์ในการเรียงหน้าผลการค้นหาเว็บไซต์เสิร์ชเอนจีนอย่าง ในการศึกษาแคลคูลัส มีการใช้แคลคูลัสเชิงเมทริกซ์ในการวิเคราะห์อนุพันธ์ และฟังก์ชันเลขชี้กำลังในมิติที่สูงขึ้นไป นอกจากนั้นยังมีการประยุกต์ใช้เมทริกซ์ในการอธิบายระบบความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ความสำคัญของปัญหาเกี่ยวกับเมทริกซ์ 1. ช่วยแก้ระบบสมการเชิงเส้น ปัญหาทางคณิตศาสตร์หลายอย่าง เช่น 2x บวก y เท่ากับ 5 x ลบ y เท่ากับ 1 สามารถเขียนและแก้ได้อย่างง่ายด้วยการขึ้นรูปเมทริกซ์ ax เท่ากับ b การหาคำตอบของสมการนี้คือการหาผลกลับของเมทริกซ์ หรือใช้การกำจัดแบบเกา จึงเป็นพื้นฐานของพีชคณิตเชิงเส้น และการคำนวณทางวิศวกรรม 2 ใช้ในการคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ AI ใน AI ค่าพารามิเตอร์และข้อมูลที่ถูกจัดเก็บในรูปเมทริกซ์ การคำนวณน้ำหนักของโหนด และการคูณจุดทั้งหมดด้วยการคำนวณเมทริกซ์ การแก้ปัญหาเกี่ยวกับเมทริกซ์ที่มีประสิทธิภาพสูง เท่ากับเพิ่มความเร็วให้ระบบ AI ได้อย่างมหาศาล 3 ใช้ในการแปลงภาพและกราฟิก ใช้ในคอมพิวเตอร์กราฟิก เมทริกซ์ใช้การหมุน การเลื่อนตำแหน่ง การย่อขยายของวัตถุในภาพ 2 มิติและ 3 มิติ ปัญหาการแปลงเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาของเมทริกซ์ เช่น 4 ใช้ในการวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เมทริกซ์ใช้แทนแรง การไหลของกระแสไฟฟ้า โครงสร้างทางกล หรือข้อมูลทางเซ็นเซอร์ ช่วยจำลองและวิเคราะห์ระบบที่ซับซ้อน เช่น การสั่นของสะพาน ระบบไฟฟ้าในอาคาร เครือข่ายคอมพิวเตอร์ 5. ใช้ในเศรษฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ แบบจำลองเศรษฐกิจ ใช้เมทริกซ์แทนความสัมพันธ์ระหว่างภาคเศรษฐกิจ ช่วยทำนายผลกระทบการเปลี่ยนแปลง เช่น ราคาน้ำมันต่อเศรษฐกิจโดยรวม 6. ใช้พัฒนาแนวคิดทางคณิตศาสตร์ ปัญหาเกี่ยวกับเมทริกซ์ เช่น การหาค่าเฉพาะและเวกเตอร์เฉพาะ เป็นพื้นฐานของทฤษฎีต่างๆ เช่น การวิเคราะห์เชิงหลัก ควอนตัมฟิสิกส์ ทฤษฎีกราฟ ช่วยให้เข้าใจโครงสร้างของระบบเส้นได้อย่างลึกซึ้ง
สำหรับโจทย์ที่สนใจนะคะ จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการคำนวณหาค่าเมทริกซ์แล้วก็การคำนวณหาค่าของ determinant โดยจะกำหนด2เมทริกซ์นะคะ ได้แก่เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B ซึ่งเป็นเมทริกซ์2คูณ2นะคะ โดยเมทริกซ์ A เนี่ยมีสมาชิกข้างในคือ 8 9 6 5 แล้วก็เมทริกซ์ B นะคะมีสมาชิกคือ 3 5 4 7 โดยข้อแรกนะคะจะหาเป็นผลบวกของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B ก็จะเขียนเป็น A บวก B นะคะ ข้อ 2 คือหาผลต่างว่าหาผลลบของเมทริกซ์ A แล้วก็เมทริกซ์ B ก็จะเขียนเป็นเมทริกซ์ A ลบเมทริกซ์ B ข้อ 3 เป็นการหาผลคูณของเมทริกซ์นะคะ ก็จะเขียนได้ว่าเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B แล้วก็ข้อ 4 นะคะ เป็นการหา determinant หรือว่าหา det A แล้วก็หา det B ค่ะ
ผังงานของโปรแกรมจากโจทย์ที่กำหนดมา ข้อ 1 จะเป็นการหาผลบวกของเมทริกซ์โดยเริ่มต้นแล้วจากนั้นก็กำหนดเมทริกซ์ของ A กับ B และนำเมทริกซ์ของ A กับ B มาบวกกันนำค่าไปอยู่ในตัวแปร C จากนั้น แสดงผลตัวแปร c ออกมาทางหน้าจอแล้วก็สิ้นสุดค่ะ จากโจทย์ข้อ 2 จะเป็นการหาผลลบของเมทริกซ์ โดยเริ่มต้นและกำหนดค่าเมทริกซ์ A และ B จากนั้นนำ A และ B คำนวณ A และ B โดย A ลบ B นำค่าเข้าไปอยู่ในตัวแปร C จากนั้นนำค่าที่ได้ในตัวแปร C แสดงผลออกมาทางหน้าจอ โจทย์ข้อ 3 เป็นการหาผลคูณของเมทริกซ์ที่กำหนดมา โดยเริ่มต้นแล้วกำหนดค่าของ A และ B จากนั้นนำ A และ B มาคูณกัน และนำค่าที่ได้มาอยู่ในตัวแปร C จากนั้นนำค่าที่อยู่ในตัวแปร C แสดงผลออกมาทางหน้าจอ จากโจทย์ข้อ 4 เป็นการหา determinant โดยเริ่มต้นและกำหนดค่าเมทริกซ์ A กับ B จากนั้นตรวจสอบขนาดของเมทริกซ์ว่าเป็นอะไร จากนั้นคำนวณ determinant A โดยการนำ 8 คูณ 5 ลบกับ 9 คูณ 6 จากนั้นแสดงผลของ determinant A ออกมาทางหน้าจอ และคำนวณ determinant B โดยการนำ 3 คูณ 7 ลบ 5 คูณ 4 จากนั้นแสดงผลของ determinant B ออกมาทางหน้าจอ แล้วก็สิ้นสุดค่ะ
จากสไลด์ที่โชว์ตอนนี้นะคะ เป็นสไลด์เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมใน Scilab ค่ะ ซึ่งจากที่ดูนะคะเราจะกำหนดให้ A นะคะเป็นแมทริกซ์ขนาด2คูณ2ค่ะ ก็ได้แก่ 8 9 6 5 ค่ะ B ก็จะเป็นแมทริกซ์ขนาด2คูณ2เช่นกัน 3 5 4 7 ค่ะ แล้วเราก็จะใช้คำสั่ง disp นะคะในการเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยโชว์แมทริกซ์ A และ B ในหน้าจอแสดงผลนะคะ ต่อไปเราก็จะคำนวณหาแมทริกซ์ A บวกแมทริกซ์ B แมทริกซ์ A ลบ B แมทริกซ์ A คูณ B det ของ A และก็ det ของ B ค่ะ โดยทุกคำสั่งในการคำนวณเราจะใช้ disp ด้วยค่ะ เพื่อให้แสดงผลที่ได้จากการคำนวณออกทางหน้าจอค่ะ สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการใช้โปรแกรมค่ะ นี่คือตัวอย่างจากการรันโปรแกรมที่เราเขียนเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะเห็น matrix A matrix B matrix A บวก B matrix A ลบ B matrix A คูณ B det ของ A และก็ det ของ B ค่ะ